สวัสดีจ้าสุดหล่อ
<laughs> สวัสดีครับพี่น้ำผึ้ง โหมาแต่เช้าอย่างนี้สงสัยมาทวงสิ่งที่ผมสัญญาไว้แล้วสิครับ
โอ้ยแน่นอนนี่เตรียมไปแล้วหรือยัง
มาเริ่มที่วัสดุที่ใช้ทำแว่นตาที่เป็นโลหะชนิดแรกเลยไหมครับ
อืม อืม
งั้นเริ่มที่วัสดุโลหะอันแรกคือ Stainless Steel ที่มีความทนทานทนต่อความร้อน การเสียดสีและการกัดกร่อนได้ดี ซึ่งวัสดุ Stainless Steel สามารถดีไซน์กรอบแว่นออกมาได้บาง หรูหรา แต่ยังคงความแข็งแรงไม่หักง่าย วัสดุต่อมาคือไทเทเนียม ที่เหมาะสำหรับคนแพ้โลหะ วัสดุชนิดนี้จะมีความทนทานต่อการลอกและการกัดกร่อนได้ดีครับ และอีกหนึ่งวัสดุที่มาแรงก็คือเบต้าไทเทเนียม วัสดุที่มีความเหนียว ยืดหยุ่นบิดงอได้โดยไม่เสียรูปทรง ทนทานและมีน้ำหนักเบา สามารถดีไซน์กรอบแว่นออกมาได้บาง และดูหรูหราตามสไตล์กรอบแว่นโลหะเลยครับ
ดีมากๆเลยนะเจอรี่เนี่ยถ้าเราเนี่ยได้รู้วัสดุต่างๆแบบนี้แล้วนะเวลาที่เราจะไปเลือกกรอบแว่นเนี่ยนะที่จะให้แบบว่าใช้ได้ถูกต้องแล้วก็เหมาะกับไลฟ์สไตล์แล้วก็การทำงานของเราโอ้โหตอนนี้สบายเลย
ใช่ครับ ถ้าเราต้องการเลือกกรอบแว่นที่สวมใส่สบายนะครับ และตอบโจทย์เรามากที่สุด
อืม
ควรจะต้องพิถีพิถันในการเลือกแว่นแหละครับ
อืมก็ต้องใส่ใจกับตัวเราหน่อยสิเพราะว่าเราก็จะได้แว่นที่ดีแล้วก็เหมาะกับการใช้งานของเราด้วยเนาะ
ใช่เลยครับ
เออสนับสนุนโดยห้างแว่นท็อปเจริญ